สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผม ช่องผมก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มนะครับ นะครับ ผมก็ แมคโครก็ปูแผ่นเหล็กแล้วก็ผมก็เดินเครื่องออกมาเลยครับ สังเกตดูนะครับผม ขนาดปูแผ่นทับซ้อนหนาขนาดนี้ยังจมทั้งแผ่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะ เขี่ยดินนี่ไปใส่นะครับผสมครับ ผมก็เดินออกมา เป้าหมายผมก็จะไปอยู่ตรง แห้งๆเนี่ยครับ ตรงนี้ก่อน นี่ครับ ตรงนี้ครับ จะมาจอดตรงนี้ก่อนรอ แมคโครเคลียร์ดินตากหน้าดินอยู่ครับ จอดตรงนี้ ตอนนี้ก็ พักเที่ยงอยู่ครับ ทุกอย่างหยุดทำงานก็กินข้าว สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับผม เครื่องตอกก็5เครื่องนะครับ บริษัทเดียวกัน บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็ เป็นบริษัท ผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับผม ไม่ว่าจะ ยาวเท่าไหร่ขนาดไหนก็ทำได้หมดครับ ตามมอก.นะครับ ตามกฎหมาย จะใช้ยาวมากยาวน้อยก็ตามหน้างานนะครับ อันนี้ก็21เมตร2ท่อนเชื่อมนะครับเป็นเข็มกลมนะครับ40 2ท่อนเชื่อมนะครับ ผลิตยาวกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันขนส่งไม่ได้นะครับ ขึ้นเทรลเลอร์ยากครับ จะเลี้ยวจะอะไรมันยากนะครับตามกฎหมายก็10เมตร2ท่อนเชื่อมครับ เป็น20เมตร21เมตร นั่นก็เตรียมครับเตรียมเข้าแล้วรอเสาเข็มนะครับเสาเข็มหมด โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ